ไปดูเรื่องความคืบหน้าโครงการคาสิโนถูกกฎหมายของบ้านเรากันบ้างนะครับ ตอนนี้คณะกรรมาธิการนะครับวิสามัญอยู่ระหว่างการเร่งหาข้อสรุปเรื่องเกี่ยวกับ EntertainmentComplex นะครับแก้ไขปัญหาพนันผิดกฎหมาย แล้วก็เพื่อรักษาประโยชน์เศรษฐกิจของประเทศผ่านสิ่งที่เรียกกันว่า Fun Economy นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแผนนี้ มีดราฟออกมาแล้ว แต่ว่ายังไม่สะเด็ดน้ำคือพูดง่ายคือยังไม่ลงตัวครับต้องใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบด้าน เพราะมันมีข้อดีก็จริง แต่ขณะเดียวกันก็มีความสุ่มเสี่ยงมีข้อเสีย พื้นที่ก็ดี สัมปทานเอกชนก็ดี กรอบกฎหมายควบคุมออนไลน์และการเก็บภาษี บอกว่าให้คณะทำงานกลับมาสรุปรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ ทีนี้ครับล่าสุดมีรายงานนะครับจากสื่อมาเก๊านะครับบอกว่าร็อบโกลสไตน์ซึ่งเป็นประธานบริษัท Las Vegas Sands บอกว่ายืนยันที่จะมีการลงทุนคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศเรานะครับภายใต้โครงการ EntertainmentComplex โกลสไตน์บอกว่าการเปิดคาสิโนในบ้านเราอาจเกิดได้เร็วกว่าญี่ปุ่น ซึ่งสอดคล้องนะครับกับนักวิเคราะห์บางรายที่บอกว่าไทยอาจเปิดบริการได้ในปี สองพันยี่สิบเก้า ในขณะที่ญี่ปุ่นเตรียมการจะเปิด เอ็ม จี เอ็ม Osaka ที่จะมีกำหนดเปิด หนึ่ง ปีหลังจากนั้นคือ สองพันสามสิบ โดยบอกว่านะครับทางด้านร็อบโกลสไตน์บอกว่าตอนนี้ต้องทำความเข้าใจและพิจารณาตัวเลขนะครับโดยทางตัวเขาบอกว่าก็น่าตื่นเต้นมากเพราะบ้านเราเนี่ยเป็นตลาดน่าสนใจมีหลายระดับ เชื่อว่าผู้คนจะเปิดรับ และก็ยินดีที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทย เห็นได้ชัดว่าเมืองไทยเป็นเมืองพักผ่อนตากอากาศอันดับที่หนึ่งในภูมิภาคของเรานี่แหละครับ ทั้งนี้ครับในช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานบอกว่า เอ็ม จี เอ็ม Resorts International และ Galaxy Entertainment Group อยู่ระหว่างการศึกษาศักยภาพของคาสิโนในบ้านเรา นอกจากนี้ Maybank นะครับซึ่งเป็นธนาคารเพื่อการลงทุนบอกว่า Genting Singapore อาจเข้าร่วมประมูลเพื่อประกอบกิจการคาสิโนในบ้านเราเหมือนกัน รายงานบอกว่าการทำให้คาสิโนซึ่งเป็นศูนย์รวมความบันเทิงในบ้านเราให้ถูกกฎหมายคือพูดง่าย legalize คาสิโนเหล่านี้ นอกจากจะเพิ่มรายได้ให้การท่องเที่ยวบ้านเรา หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์แล้ว คาดว่าการใช้จ่ายนักท่องเที่ยวนะครับเฉลี่ยต่อหัวจะเพิ่มขึ้นประมาณนะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือ หกหมื่นห้าพัน กับ ห้าสิบ บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทริปในประเทศไทย เบื้องต้นข้อเสนอรัฐบาลไทยนะครับมีการเสนอการจัดเก็บภาษีรายได้จากการเล่นเกมขั้นต้น คือ จี จี อาร์ อัตราค่อนข้างต่ำ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ความคืบหน้าแผนการลงทุนตอนนี้ รัฐบาลไทยมองหาพื้นที่ในการออกใบอนุญาต มุ่งไปที่เขตเศรษฐกิจสำคัญครับ เช่น อี อี ซี เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม เช่นภูเก็ตและเชียงใหม่ ทีนี้ครับทางด้านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องนี้ บอกว่าปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของการตอบโจทย์เทรนด์ธุรกิจท่องเที่ยว ปรับเข้าสู่อุตสาหกรรมในกลุ่ม Fun Economy เติบโตรวดเร็วต่อยอดไปได้อุตสาหกรรมกีฬา สถานบันเทิง ธุรกิจการจัดประชุม และการจัดนิทรรศการก็คือ ไมซ์ อย่างไรก็ตามครับ ธุรกิจคาสิโนและการพนันที่ถูกกฎหมายจำเป็นต้องมีมาตรฐานการกำกับดูแลภายใต้การควบคุมกฎหมาย และการจัดเก็บรายได้และภาษี ทีนี้ Fun Economy เนี่ยนะครับทั้งโลกเลยถามว่าอยู่ที่เท่าไหร่ สิบสามจุดเจ็ด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกเลย เป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็เกี่ยวข้องกับหลากหลายอุตสาหกรรม ทีนี้ดูมูลค่าเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบสอง คือ สอง ปีที่แล้ว สถานบันเทิงครบวงจรนะครับ ก็คือ EntertainmentComplex ทั่วโลก มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ คาดว่าจะเติบโตไปอีกนะครับ ประมาณอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อยู่ที่ สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบแปด ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเพื่อนบ้านอาเซียนบ้านเราเองเนี่ยนะครับ มีสถานบันเทิงที่ครบวงจรแบบนี้หรือไม่นะครับ พบว่า สี่ในเจ็ด ของประเทศที่มีรายได้นะครับ จากสถานบันเทิงครบวงจรเป็นเพื่อนบ้านในกลุ่มประเทศของเรานี่แหละครับ ดังนั้นถ้ามีการออกแบบสถานบันเทิงครบวงจรได้ ก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ก็มีความชอบเรื่องแบบนี้เข้ามาได้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับ มีมูลค่านะครับการลงทุนสถานบันเทิงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็น่าจะเติบโตไปได้อีกนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เรื่องนี้มองในแง่บวกในเชิงพาณิชย์เงินมันเพิ่มครับ แต่ทีนี้เสียงสะท้อนจากหลากหลายราย โดยเฉพาะมีกลุ่มนักวิชาการ เก้าสิบเก้า ราย ลงชื่อร่วมคัดค้าน EntertainmentComplex มองว่าการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศด้วยธุรกิจที่เป็นอบายมุขเป็นแนวทางที่พึงตรึกตรองอย่างรอบคอบนะครับ กว่าการคำนึงถึงเพียงแค่มูลค่าทางเศรษฐกิจ เพราะอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงบรรทัดฐานของสังคม ความถูกต้องชอบธรรม รวมถึงการควบคุมออนไลน์ ซึ่งคงจะต้องไปดูตัวอย่างนะครับ จากประเทศที่ทำความสำเร็จในการควบคุม โดยเฉพาะเรื่องการติดพนัน และเรื่องความรุนแรง หนึ่งในประเทศที่มี EntertainmentComplex แต่สามารถควบคุมพฤติกรรมคนได้ดี นั่นก็คือสิงคโปร์นี่แหละครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ